สวัสดีครับผมก้าวไก่ชัยชนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก้าวก็จะมารีวิวเครื่องตรวจจับโลหะขนาดเล็กนะครับผมแบบจิ้มนะครับผมคือจิ้มจิ้มหานะครับผม ก็เราก็จะมาดูในกล่องกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม หลักๆเลยก็จะมี อันนี้คือ ตัวเขาเลยก็คือนี่นะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ในกล่องอ๋ออันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับผมเป็นคู่มือของเขานะครับ มาดูอีกว่ามีอะไรบ้างอ๋อนี่ที่ พายติดเข็มขัดนะครับผมเราติดเข็มขัดแล้วก็เสียบลงได้นะครับผม ปึ๊บแบบนี้นะครับผม มีอะไรอีกเลย ปึ๊บก็เอาเป็นว่าหมดแล้วนะครับผมในกล่องอันนี้ก็จะเป็น สายนะครับผมสายไว้คล้องนะครับผมน่าจะคล้องประมาณนี้นะครับ คล้องแบบ ปึ๊บนะครับผมคือ สงสัยน่าจะเป็นคล้องทางนี้นะครับผม เราก็จะคล้องกันทางนี้นะครับผมคล้องเสร็จแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบห้อยนะครับผม ห้อยมัดคล้องอีกทีหนึ่งนะครับผม คือ ในกล่องก็ไม่มีถ่านนะครับผมไม่มีถ่าน ปึ๊บนี่ครับก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับที่ใส่ถ่านแต่ว่าตอนนี้คือถ่านก็คือเป็นถ่านสี่เหลี่ยมนะครับผมคือตอนนี้เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลองใส่ถ่านกันนะครับผม ถ่านปึ๊บ ปึ๊บ ตรวจจับนะครับผม เราก็จะเริ่มจากเป็นเศษเหล็กก่อนนะครับเศษเหล็กก็จะเป็นเศษเหล็กที่คล้องของเขานะครับผม คือถ้าเปิดใช้งานก็จะมีไฟนะครับผม ครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาลองเป็นอย่างอื่นกันบ้างนะครับผมจะลองเป็นเอ่อเอากุญแจรถแล้วกันครับถ้าเป็นกุญแจรถนะครับผม หนักเลยครับคือเสียงดังมากครับ และสิ่งต่อไปที่เราจะลองก็ต้องน่าจะเป็นเอ่อไม่ใช่ น่าจะเป็นเศษเหรียญครับเราเราจะลองเศษเหรียญกันนะครับเอ่อเหรียญห้าครับเดี๋ยวเหรียญสิบนะครับผมเราจะลองกันนะครับ ครับผม ใช้งานได้ครับใช้งานได้ ดีมากครับ ดีครับ เวลาปิดก็แค่ปิดการใช้งานครับผมคือไม่มีไฟก็คือ ใช้งานแบบว่าปิดการใช้งานนะครับผม ครับผมและอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะลองนะครับผมน่าจะเป็นแหวนครับผมอันนี้เป็นแหวนทองแท้นะครับผมนี่ครับเป็นแหวนทองแท้ครับผม แหวนทองแท้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ลองใช้เครื่องนะครับผมตรวจทองนะครับผม นะครับ ตรวจได้ครับ ครับผมงั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก่อนที่จากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ